สวัสดีค่ะ พบกับแม่ลุงช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูปลาส้มทรงเครื่อง ปลาส้มทอดหอมๆคลุกเคล้ากับสมุนไพรต่างๆ รับรองทานเพลินหมดจานไม่รู้ตัว ทำเป็นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มยิ่งถือว่าเป็นสุดยอดของเมนูกับแกล้มเลยนะคะ เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะเป็นปลาส้มแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไข่ไก่2ฟอง ใบมะกรูด แป้งทอดกรอบ กระเทียมซอย หอมแดงซอย ตะไคร้ซอย พริกกะเหรี่ยง แล้วก็พริกแห้ง นำปลาส้มมาหั่นเป็นชิ้นตามชอบ แม่ลุงจะไม่หั่นชิ้นใหญ่จนเกินไปนะคะ กะว่าจะหั่นพอดีคำ แม่ลุงชอบทานปลาส้มแบบนี้มาก เพราะว่าเขาไม่มีก้าง ที่จริงก็ซื้อมาทำหลายเมนูแล้วล่ะค่ะ นอกจากจะเอามาทอดแล้วนะคะ สามารถทานดิบได้ด้วย สำหรับคนที่ชอบทานดิบนะ แกล้มพริกลูกโดดแล้วก็หอมแดงนี่ยกนิ้วให้เลย หรือจะเอามาทำเป็นไข่เจียวปลาส้ม เอามาทำลาบก็อร่อยค่ะ วิธีทำลาบปลาส้มแม่ลุงก็มีลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะ เอาไข่ไก่มาตีให้ละเอียด ถ้าไม่มีไข่ไก่ก็ใช้เป็นไข่เป็ด ใส่ปลาส้มที่หั่นไว้ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าไข่ให้ทั่วปลาส้ม จากนี้เอามาเคล้ากับแป้งทอดกรอบ ถ้าไม่อยากให้หนาจนเกินไปก็เคล้าบางๆนะคะ แป้งทอดกรอบใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ น้ำมันร้อนก็เอาลงไปทอดให้กรอบเหลืองดีเลย รอให้แป้งเซ็ตตัวซะก่อนแล้วค่อยใช้ทัพพีคน แต่ถ้าแป้งยังไม่เซ็ตตัวเนี่ย เดี๋ยวเขาจะหลุดออกจากปลาส้มนะคะ เหลืองกรอบได้ตามที่ต้องการแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ แล้วก็นำกระเทียมมาเจียว กระเทียมอย่าทอดให้สีเข้มจนเกินไปเดี๋ยวเขาจะขม ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อด้วยหอมแดงซอย อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ซอย สมุนไพรต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราชอบทานตัวไหนมากกว่ากันนะคะ หรือว่า ชอบทุกตัวก็สามารถนำมาทอดได้เยอะๆเลยค่ะ พริกกะเหรี่ยงเขียวแดงความเผ็ดตามชอบ ใบมะกรูดนี่ก็ทอดให้กรอบดีเลย สุดท้ายก็เป็นพริกแห้งทอดพอขึ้นสีนะคะ อย่าทอดให้ดำ ต่อไปเอาทุกอย่างที่เราทอดมาผสมให้เข้ากัน ใส่กระเทียมเจียวลงไป หอมเจียว ตะไคร้ทอด พริกกะเหรี่ยงทอด ใบมะกรูดทอด พริกแห้งทอด ความเผ็ดปรับได้ตามชอบเลยนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน สีสันน่ากินมากๆ แล้วก็หอมมากๆ ไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูปลาส้มทรงเครื่อง ปลาส้มเปล่าๆก็ว่าอร่อยแล้วนะคะ เอามาทำเป็นเมนูนี้ยิ่งอร่อยเข้าไปอีก ทานกับข้าวทำให้เจริญอาหารเพราะว่ามีสมุนไพรทอดหลากหลายชนิด ยิ่งเป็นกับแกล้มนะคะ ยิ่งทานเพลินๆเกลี้ยงจานไม่รู้ตัว ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ